ค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการรักษ์เลขเด็ดนะคะ ทางช่องทาง cme.me แล้วก็อยากจะบอกกับทุกๆท่านด้วยค่ะว่ารายการรักษ์เลขเด็ดนะคะพอปีใหม่เนี่ยเรามีการปรับเปลี่ยนนะคะในรูปแบบของรายการด้วยเช่นกันนะคะโดยที่เราจะมีหลากหลายช่องทางนอกจากช่องทาง cme.me แล้วนะคะยังมีช่องทาง 3BB กิกะทีวีด้วยเช่นกันแล้วยังมีช่องทางอื่นๆอีกนะคะเพื่อให้ผู้ชมทั้งหลายเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดูได้หลากหลายเลยทีเดียวละนะคะวันนี้ค่ะในรายการรักษ์เลขเด็ดเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการพยากรณ์ดวงชะตาของแต่ละท่านนะคะรวมถึงการมีในเรื่องของตัวเลขมงคลต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขุมทรัพย์ก็ดีในเรื่องของเคล็ดลับการเสี่ยงดวงก็ดีนะคะเอาละค่ะเราจะมาดูนะคะว่าดวงชะตาของคนที่เกิดวันจันทร์เป็นอย่างไรบ้างนะคะอันนี้จะตั้งแต่วันที่ 18 นะคะ 18 มกราไปจนถึง 31 มกราเลยนะคะอันนี้จะอยู่ในขอบข่ายของการพยากรณ์ณตรงนี้นะคะเรามาดูเรื่องการงานของคนเกิดวันจันทร์ค่ะช่วงนี้นะการงานของคุณเนี่ยคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยการงานโอเคเลยนะคะโดยเฉพาะตอนนี้ใครที่คิดจะลงทุนนะคะก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ว่าเตือนสักนิดนึงว่าในเรื่องการงานหากใครจะลงทุนนะครูต้องบอกนิดนึงนะคะว่าอย่าทำอะไรคนเดียวคุณควรที่จะมีที่ปรึกษานะคะอย่าคิดอะไรคนเดียวแล้วก็โหมการลงทุนอันนี้จะทำให้มีความเสียหายเกิดขึ้นแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของการงานทั่วๆไปแล้วเนี่ยมันจะมีงานตัวเก่ากลับมานะคะมีงานตัวเก่ากลับมาให้คุณจะต้องเข้าไปปรับปรุงไปแก้ไขไปปรับเปลี่ยนตรงนี้นะคะอันนี้ก็ถือว่า ต้องทำละอาจจะมีความเครียดเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นนะคะแต่ก็เห็นว่ายังไปในทิศทางที่ดีนะส่วนเรื่องของการเงินคนที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ให้ระมัดระวังการซื้อข้าวซื้อของสักนิดหนึ่งเพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะซื้อของที่มันแพงเกินจริงหรืออาจจะได้ของที่มีตำหนิโดยเฉพาะใครก็แล้วแต่ที่ชอบสั่งสินค้าออนไลน์นะคะอันนี้ต้องเน้นเลยเพราะว่าคุณอาจจะได้ของที่ไม่ถูกอกถูกใจเพราะฉะนั้นจะทำอะไรจะเสียเงินเกี่ยวกับการสั่งสินค้าดูดีๆสักนิดนึงนะคะอันนี้ถือว่าเป็นความจำเป็นมากๆเลยเพราะว่าในดวงชะตาของคุณเนี่ยไพ่เตือนมานะคะแล้วก็ค่อนข้างเน้นในเรื่องนี้ด้วยเช่นกันส่วนในเรื่องของโชคลาภค่ะคนที่เกิดวันจันทร์ต้องขอแสดงความยินดีด้วยเพราะว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคนะคะนะอันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วก็โชคลาภของคุณเนี่ยก็เรียกว่าได้มาพอที่คุณจะแก้ไขปัญหาต่างๆที่มีมาได้อยู่เช่นกันนะคะอันนี้ก็ถือว่าแสดงความยินดีด้วยในเรื่องของความรักค่ะคนที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้นะ ใครก็ตามที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะความรักของคุณช่วงนี้อาจจะมีการระหองระแหงกันเกิดขึ้นโดยเฉพาะการไม่เข้าอกเข้าใจกันการคิดในแง่ต่างคนละมุมกันนะคะอันนี้ก็ต้องค่อยๆใจเย็นค่อยๆปรับกันเดินเข้าหากันนะคะเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ของการทะเลาะกันอย่างค่อนข้างที่รุนแรงอยู่พอสมควรแล้วในเรื่องคนที่คบหาดูใจกันอยู่นะคะระมัดระวังใครที่มีกิ๊กมีกั๊กแอบซ่อนไว้นะคะจะมีโอกาสที่คนรักของคุณเนี่ยจะจับได้แล้วอีกเรื่องหนึ่งให้ระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ลึกซึ้งไพ่ปุตตะหมายถึงลูกเพราะฉะนั้นหากคุณยังไม่พร้อมนะคะมีสัมพันธ์ลึกซึ้งจะต้องรู้จักการป้องกันด้วยเช่นกันคนโสดค่ะจะมีรักใหม่เข้ามานะคะจะมีคนที่ถูกอกถูกใจเข้ามาหาคุณเป็นคนที่ช่วงนี้แหละต้องบอกเลยค่ะช่วงโปรโมชั่นเขารักจริงแหละแต่ถ้าเกิดคุณค่อยๆคบไปคุณจะเห็นว่าเขาคนนี้อาจจะไม่ได้โสด 100% นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระมัดระวังจากไพ่ทั้งหมดนะคะที่ครูจับมาหากจะพูดถึงในเรื่องของตัวเลขมงคลของคนที่เกิดวันจันทร์จะมีเลข0เลข5แล้วก็เลข7แล้วก็ขุมทรัพย์นะคะไม่ได้อยู่ไหนไกลนะคะขุมทรัพย์ของคุณจะอยู่ที่ตัวเองค่ะนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่เกิดในช่วงนี้ช่วงเดือนมกราช่วงเดือนกุมภานะคะบอกเลยค่ะว่าวันที่ก็ดีพศก็ดีอายุของคุณก็ดีหรือเวลาเกิดก็ดีพวกนี้นะเป็นขุมทรัพย์ของคุณแล้วเนื่องจากขุมทรัพย์อยู่ที่ตัวคุณเอง ครูอยากจะแนะนำให้คนที่เกิดในช่วงนี้ค่ะหมั่นทำบุญบ่อยๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเสริมดวงให้ตัวเองด้วยเช่นกันการไถ่ชีวิตโคกระบือนะอันนี้สำคัญนะคะเพราะว่ามันจะเป็นการเสริมดวงคุณด้วยเช่นกันส่วนการสักการะขอพรก็จะมีพระหลวงพ่อทันใจพระแม่ลักษมีแล้วก็พระศิวลีนะคะอันนี้เน้นเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์โดยเฉพาะพระศิวลีแล้วเคล็ดลับวันเสี่ยงโชคค่ะให้บริจาคทานนะคะให้กับคนยากไร้ให้กับคนยากจนนะหรือขอทานก็ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเคล็ดลับวันเสี่ยงโชคบริจาคก่อนนะคะเราค่อยไปเสี่ยงโชคค่อยไปซื้อฉลากนะคะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของดวงชะตาของคนที่เกิดวันจันทร์ตั้งแต่วันที่ 18 มกราคมจนถึง 31 มกราคมค่ะมาถึงช่วงท้ายของรายการนะคะก็จะเป็นในเรื่องของตัวเลขทักษะจริงๆแล้วเนี่ยลอตเตอรี่งวดนี้ออกวันที่ 17 มกราคมตรงวันอาทิตย์นะก็ตัวเลขที่มักจะเป็นตามสถิตินะคะเดี๋ยวก็จะมีขึ้นไว้ตรงรายการแต่ต้องบอกเลยค่ะว่าในเลขของทักษะที่เป็นเลขในใจของอาจารย์รักนะคะก็จะมีเลข4กับเลข8โดยเฉพาะเลข8นี่อาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์ค่อนข้างที่จะชอบเป็นพิเศษเลยนะคะอันนี้ก็บอกกล่าวไว้ แล้วเรามาพบกันใหม่กับรายการรักษ์เลขเด็ดทางช่องทาง cme.me แล้วก็ 3bb กิกะทีวีนะคะ รวมถึงช่องทางอื่นๆด้วย อย่างไรก็ตามนะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ โชคดีเฮงๆปังๆ แล้วก็ช่วงนี้อย่าลืมว่าโควิดยังมาอยู่ใกล้พวกเราดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ กินร้อนช้อนส่วนตัว อันนี้สำคัญนะคะ ล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัยแล้วอย่าลืมรักษาระยะห่างด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงและปังค่ะ สวัสดีค่ะ